รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะเรื่องราวของรายการส่องธรรมวันนี้เราพาท่านผู้ชมเดินทางไปที่ใดนั้นติดตามได้ตั้งแต่ช่วงแรกค่ะ
ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพ พระครูบรรพตภาวนานุสิทธิ์ เจ้าวาดวัดเขาดิน เจ้าคณะตำบลบางวัว วัดเขาดินของเรานี้เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนภูเขา พูดถึง กิจกรรมการ ทอดกฐินทาน ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของวัดเขาดินเรา ปีนี้ทางคณะเจ้าภาพ อันประกอบด้วย ท่านประธานนิคมอุตสาหกรรมบูเทคซิตี้บริษัทยานภัณฑ์จำกัดมหาชน พร้อมด้วยครอบครัวคุณโยมไพโรจน์คุณโยม พัชนีโรจนวนิช ท่านครอบครัวของคุณโยมอุษา อ้นฝันเมืองและก็ครอบครัวของ ผู้ใหญ่วิชัยคุณแม่สง่าสุขเจริญ ได้มา ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการ ทอดกฐินสามัคคี วัตถุประสงค์ของทางคณะสงฆ์และก็ทางคณะท่านเจ้าภาพ ได้มีความเห็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันว่าในการทอดกฐิน สามัคคีปีนี้ของวัดเขาดินเรา เราจะได้รวบรวมทุนทรัพย์ ในการที่จะ นำไปตั้งเป็นกองทุน กองทุนเพื่อช่วยเหลือประชาชน ในอำเภอบางปะกง ที่ประสบ ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อจะนำไปดำเนินการในเรื่องอาหารในเรื่อง ยารักษาโควิดต่างๆที่ทางวัดเราได้ดำเนินการ ช่วยเหลือญาติโยมที่ประสบภัยโควิดมาตั้ง เป็นระยะนานถึงสามเดือนกว่าแล้ว เพราะฉะนั้นปีนี้การทอดกฐินจตุปัจจัยไทยธรรมที่ญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมบุญกันนะก็จะนำไปเป็นกองทุนในการช่วยเหลือ ญาติโยมชาวอำเภอบางปะกงที่ประสบภัยโควิดอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักของทางวัด ฉะนั้นอาตมาภาพในฐานะเป็นเจ้าวาดเป็นประธานในการดำเนินการจัดตั้ง ศูนย์พักคอยช่วยเหลือประชาชนที่ประสบ ภัยโควิดเนี่ยก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้มีจิตศรัทธา ท่านใดจะมีศรัทธามาร่วม ทำบุญ ด้วยจตุปัจจัยต่างๆเพราะว่าทางวัดเราก็ได้จัดตั้งโครงการสังฆประชานุเคราะห์ขึ้น ตลอดระยะเวลาที่เราดำเนินการ จัดตั้งศูนย์พักคอยที่วัดเขาดินเราเนี้ยเราก็ ตั้งโครงการสังฆประชานุเคราะห์หมายความว่าญาติโยมที่จะมาทำบุญที่วัดเขาดินเนี่ยอาตมาก็จะมีตัวแทนของคณะสงฆ์ ประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมทราบว่า วัดได้จัดตั้งโครงการสังฆประชานุเคราะห์หมายความว่า โยมมาทำบุญแล้วให้โยมได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพ ข้าวสารอาหารแห้งน้ำมันน้ำปลาน้ำตาลไข่ ไก่ต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะได้นำเอาเข้าไป ที่โรงครัวโรงทานของทางวัดเพราะฉะนั้นญาติโยมจะมาร่วมทำบุญทอดกฐินของวัดเขาดินปีนี้ทางเจ้าภาพได้กำหนดไว้ตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทางวัดก็ทางคณะกรรมการก็ได้จัดไว้ว่าท่านใดมีศรัทธาจะมาร่วมเป็นเจ้าภาพ ก็กองละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่ก็เข้าไป นำไปสมทบ เพื่อ เก็บไว้เป็นกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิดของวัดเขาดินก็ขอเจริญพรญาติโยมมาร่วมบุญร่วมกิจกรรมในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน การเดินทางก็โยมถ้าโยมมาจากกรุงเทพ ก็เดินทางมาด้วยถนนมอเตอร์เวย์มาลงด่านฉะเชิงเทรา ลงแล้วก็มายูเทิร์นเข้า ทางคู่ขนานของมอเตอร์เวย์วัดเขาดิน ตำบลเขาดินอำเภอบางปะกง โยมจะได้ไม่หลง แต่ถ้าหากว่าไม่มีอำเภอบางปะกงเดี๋ยวก็ไปชลบุรีไป อำเภอแปลงยาวไปทางด้านโน้นในที่สุดนี้อาตมาภาพก็ขออ้างอิงถึงคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณ ตลอดจนบารมีแห่งทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ณที่วัดเขาดินนี้บารมีแห่งพระบรมสารีริกธาตุบารมีแห่งหลวงพ่อพระพุทธโสธรขอจงรวมมาเป็นตบะเดชะปัจจัยอำนวยอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสบายใจเจริญในพรขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าคืออายุวรรณะสุขภละด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร
ถึงแม้เวลาของรายการนั้นจะมีเพียงสั้นๆในช่วงที่เราพบกันทุกวันเสาร์แบบนี้แต่ดิฉันเชื่อว่าเราได้นำประโยชน์และก็สาระที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเต็มเปี่ยมมาฝากท่านผู้ชมนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะแต่ว่าท่านผู้ชมติดตามชมย้อนหลังได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ